วันนี้เราจะมา ขี่ซาเล้งไปเก็บแตงโมกันค่ะ คนปลูกไม่ได้เก็บ คนเก็บไม่ได้ปลูก
แล้ว
นี่ค่ะ เพราะว่าคนมาชิมนี่มันสุกแล้วค่ะ แต่คนปลูกไม่รู้
พามีดมาพามีดมา
เป็น ค่ะวันนี้เป็นความโชคดีที่เราแวะมา เพื่อนก็เลยรู้ว่าแตงโมสุกแล้วนะ
พามีดแรกมาค่ะ
ไม่งั้นคงต้องเก็บตอนที่มันเน่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปชมสวนแตงโมกันค่ะ แตงโมปลอดสารเนาะใช่ไหมปลอดสารเนาะ
ปลอดสารปลอดสารยาฆ่าแมลง
ปลอดสารค่ะ
แต่ก็ใส่ปุ๋ยผสมนั่นแหละ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชีวภาพนะ
ชีวภาพ
ก็อร่อยดีนะหวานค่ะหวานบังเอิญว่ามันยังร้อนอยู่แดดมันยังร้อนอยู่มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันเอาจริงๆมันหวานได้
เขาถามว่าต้องเอาแช่ตู้เย็นไหมน่าจะยัง มันส่งได้ไหมวะไม่กลัวแตกว่ะ ไปรษณีย์
ต้องมีไอ้ที่กันกระแทกค่ะ
มันกระแทกใช่ไหม
มาถึงสวนแตงโมแล้วค่ะ
เกือบเสียหมา
เจ้าของ สวนไม่รู้ค่ะ
เจ้าของสวนไม่รู้จริงๆก็ปลูกครั้งแรก
แต่จริงๆแล้วกามาชิมให้แล้ว
แต่อีกาชิมดูสิสุกแล้ว
ค่ะนี่ กามาชิมให้แล้วเจ้าของสวนยังไม่มั่นใจอีกค่ะ
<laughs> อันไหนวะที่ว่าใสๆฝั่งเออนี่น่าจะทางนี้
ทางนี้ทางนี้ ค่ะ
เอ้ากามากินตอนไหนนะเนี่ย
เนี่ยมาถึงโอ้โห
กามากินแล้วสุกแล้ว
เมื่อเช้าน่าจะตอนเที่ยงแน่เลย
ดูลูกสุกๆอันนี้ได้แล้ว
อันไหนได้ไม่ได้วะเอาไปเลย นี่ใช่ไหม ทิ่มเหลืองๆ
พี่เก็บเองนะหนูเมนมาไม่อยากเก็บ
เหลืองไหม
ใช่เหรอดี เออได้อยู่พูด
ได้ เพราะว่าผิวมันใสแล้ว
มาเดี๋ยวหนูชูให้เออไม่ได้เอาตะกร้ามา
เออ
ใส่ครุค่ะนี่เรามีครุ
อันนี้ก็ได้นะ
ถ้าลูกใสก็เก็บได้เลยนะ
ก็ดูยังไง
นี่ลูกใสแบบนี้นี่
เนี่ยมันบอกว่าลูกใสเนี่ยมันเดินเก็บรีมัน
นี่ค่ะ เอาลูกใสๆแบบเนี้ยลูกใสๆแบบนี้มันจะสุกแล้วค่ะ
เคยนี่แตงโมเนาะ มันเคยปลูก แต่ขั้วมันก็นี่เลยนะ
ในช่วงตรงกลางนี่สุกหมดเลยนะ บอกให้ มาดูเราจะเอาลูกที่มัน perfect ที่สุดค่ะ
อีลูกใหญ่นั้นจะสุกไหมวะ
ลูกใหญ่เดี๋ยวดูก่อนลูกใหญ่น่าจะยังไม่สุกนะ
นี่หนักอ่ะเนี่ย
ลูกดูแล้วลูกละกิโล2 กิโลอ่ะ
แต่นี่ลูกนี้ใหญ่มากแต่ว่าลูกนี้จะยังไม่สุกค่ะผิวยังไม่อันนี้เท่าไหร่
มันยังไม่นี่เนาะ
ค่ะ
ไอ้คลาวิชรุสึกเตอร์ เนี่ยอันนี้ที่จริงก็สุกแล้วเนี่ย
ใช่ผิวใสเก็บเลย
เผาตาย
ลูกไหนว่าที่เราคัดกันอีก อือฮึอือฮึ
แตงโมร้อน
ใช่มันร้อน
แตงโมร้อน ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ก็สุกแล้วแหละ เราได้กี่ลูกแล้ว
สอง
เพิ่งได้สองเองนะ
อื้อหือ นี่ก็ใช่
สุกแล้วแหละ
เสียงแบบ สะท้านมาก